ผีเสื้อเรือโกรธโรธทะลึ่งฟาดไปหนึ่งเสียงสนั่นสวรรค์ไหว สุดโกรธาโรคครามคำรามไป สมุทรไทยแทบจะล่มถล่มทลาย
วิชาต่อไปวิชาอะไรนะ
ครูเพ็ญศรีเดี๋ยวครูเพ็ญศรีมาสอนเอ้ยไม่ใช่ครูเพ็ญศรีครูอะไรวะครูเดโช
เฮ้ยนี่พวกมึงลืมอะไรไปหรือเปล่า
อะไร
วะ วิชาต่อไปเนี่ยวิชาท่องภาษาไทยอ่ะ กูว่านะ พนันกันเลย
ทำไม
เดี๋ยวครูก็ต้องเอาบทอาขยานมาให้เราท่องแน่ๆเหมือนครั้งที่แล้วอ่ะ
ถ้าอย่างนี้ไม่ไหวหรอก
ใช่ไหม
ครูมาแล้วครูมาแล้ว
เอ้าคุณครูทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีจ้านักเรียนอะไรเอ้ย นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีนักเรียนทุกคนนิกกี้มาลูกมา
ครับ
เอาชี้ไปแจกเพื่อน
ๆนั่นไง นั่นไงกู
ชีตอาขยานนะครับทุกคน
แจกให้เรียบร้อยนะลูกนะ ให้ได้ทุกคนครบหรือยังลูก
ครบแล้วครับ
วันนี้ก็เราก็จะให้ทุกคนฝึกท่องอาขยาน10 บทที่แจกไปให้
โอ้
ท่องไปเรื่อยๆท่องไปให้ครบ
ครับ
ถ้าใครท่องแล้วจำไม่ได้ท่องจนกว่าจะจำได้ห้ามลุกไปไหนเด็ดขาด
ค่ะ
ครับ
ท่องไป
จากกล่าว
กลับจากความไปตามเรื่อง ถึงบาทเบื้องบรเมพระเชษฐา
อันนี้บทที่หนึ่ง
ท่องต่อไปลูกท่องต่อไป
ขอเวลาแป๊บนึงนะลูกนะ
ท่องไปลูกท่องไปท่องไป
ครูเดโช
อะไร
ได้ข่าวว่าจะแต่งงานนะคะ ทำไมเพ็ญศรีไม่รู้เรื่องเลยนะคะ มันจะมีโลกสองใบได้ไงคะ
คือผมแบบ
ครูเดโชความรักเป็นของเราแล้วคนอื่นจะมาแต่งก่อนเพ็ญศรีมันคืออะไร มันคืออะไร
นางผีเสื้อเรือโกรธโรธทะลึ่ง ฟาดไปหนึ่งเสียงสนั่นสวรรค์ไหว สุดโกรธาโรคครามคำรามไป สมุทรไทยแทบจะล่มถล่มทลาย
เพ็ญศรีไม่ยอมนะคะเรื่องนี้เพ็ญศรีรู้ทีหลังคนอื่นได้ยังไงแล้วการก็ไม่บอกเพ็ญศรีเลยกล้าเชิญเลิกงานยามดีเคยปรึกษากันไหมเพ็ญศรีก็แฟนคนหนึ่งครูเดโชมันจะหยามกันเกินไปหรือเปล่า
คือไอ้คุณพิธีครับ
เฮ้ย
เอา
เขาตีกัน
นะ แต่ครูสั่งว่าห้ามลุกนะ
โอ้ใช่ใช่
เฮ้ย อ่านต่อ
สิมา
ท่องต่อ ฝ่ายพระอภัยมณีจนียากลัวเมียรักลงน้ำไปตามคลื่น เมียไม่ยอมตามฟาดเป็นดาดเดือน เห็นขมืนมาข้างหลังดังสะเทือ
ทำไมคะคุยกันก่อนได้ไหมล่ะคะ
ครูเด็กนักเรียนอยู่เยอะ
ฉันไม่สนใจหรอกใครก็ตามฉันจะบอกให้เลยว่าฉันไม่ธรรมดาถ้าคุณจะทำให้ฉัน เกิดอาการหึง
ฟังผมก่อนได้ไหมอะ
ไม่ฟัง
จึงถามเงือกว่าไฉนจึงไม่ช่วย จะมอดมวยอยู่เช้าค่ำก็ไม่เหมือน ปล่อยผีเสื้อฟาดฟันทั้งวันเดือน เป็นคลื่นเตือนตอนลั่นสนั่นดัง
มาฟาดงวงฟาดงาขว้างของนี่ไม่อายเด็กกันบ้างเหรอ
อายทำไมคะ ความรักครั้งเนี้ย คุณต้องตัดสินคุณจะเลือกใครระหว่างฉันกับคนนั้น
พระอภัยมณีกลัวตายด้วยผีเสื้อ ความกลัวเนื้อว่ายควางอยู่กลางหน ยักษ์กระโจนโถมจับแทบอัดชน สิ้นใจตนหยิบขวามาฟาดกาย มีทั้งไม้ทั้งแฝงฟาดไม่ยั้ง แม้กระทั่งหยิบสมุดฉุดเข้าหัว พระอภัยเมื่อสั่นด้วยอันกลัว ผีเสื้อตัวหนักเหนื่อยจึงกลับไป สงสารพระอภัยเป็นที่สุด เป็นมนุษย์เกิดแท้แต่ตัณหา สร้างเรื่องไว้ให้เมียยักษ์มาโกรธา เวทนาช่วยไม่ได้ตายเปล่า
พอ นี่ เอาแต่อ่านอ่านอ่านอยู่นั่นแหละ ไม่เห็นว่าเรื่องไงฮะเนี่ยฮะ ว่าครูโดนอะไรอยู่เห็นกันหรือเปล่า
ก็ครูพูดเองไม่ใช่เหรอครับว่าต่อให้มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะก็ห้ามลุกจากโต๊ะต้องอ่านกลอนต่อไปครับ
มันก็ไม่ใช่แบบนี้ไหม ฮะ แทนที่มาช่วยกันก่อน เดี๋ยวครูจะหักคะแนนพวกเธอให้หมด
อ้าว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 
ครูจะเล่นอย่างนี้กับพวกผมใช่หรือเปล่า ได้ เจอกันพวกเรา กลับมาใหม่ผีเสื้อโกรธพิโรธ หัวตบลงเมียตบตลบฉัน หาเรื่องเครื่องโกรธเด็กลงโทษทัน ต้องโจทย์จันว่าครานี้มียอมแน่
พอแล้ว เรียบร้อยไปเลยออกไป
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า